รีวิวเคส AirPods สาม ทั้งหมด สามสิบ แบบ ซื้อแบบไหนดี สี่สองห้า มีคำตอบครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม วี สี่สองห้า Degree ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเคสสำหรับเจ้า AirPods สาม นะครับ คือ AirPods เนี่ยเป็นอะไรที่แบบทุกคนเวลาซื้อไปเนี่ยจะแบบวุ่นวายกับการหาเคสมากนะครับ หูฟังมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกซื้อไปก็ใช้ได้เลย แต่ว่าเราก็ต้องมาเลือกเคสกัน ซึ่งหลายคนนะครับที่ซื้อ AirPods สาม ไปโดยเฉพาะสาวๆนะครับ เวลาหาเคสจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของฟีเจอร์ครับ จะสนใจในเรื่องของหน้าตากับดีไซน์มากกว่า น้องบางคนที่ออฟฟิศเขาบอกด้วยซ้ำว่าเขาซื้อ AirPods สาม เพราะอยากใส่เคสน่ารักน่ารักนะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับรีวิวของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นตามแบรนด์ออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เราไปดูกันว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีคอลเลกชันอะไรออกมาบ้างนะครับ แล้วก็ในการรีวิวครั้งนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของดีไซน์กับหน้าตาเป็นหลัก ในส่วนของฟีเจอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีไอคอนนะครับขึ้นมาให้ดูว่ามันมีฟีเจอร์พิเศษอะไรบ้าง รวมไปถึงราคา แล้วก็รหัสสินค้าสำหรับไปเลือกซื้อที่เว็บ สี่สองห้า Degree ครับผม ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่แบรนด์แรกครับ เดี๋ยวแบรนด์แรกมาดูของ Casemate กันก่อนนะครับ จริงๆเขามี สาม รุ่น แล้วเขาก็มี Rifle Paper อีกตัวรวมทั้งหมดเป็น สี่ รุ่นนะครับ ไปดูกันฮะสำหรับตัวแรกนะครับจะเป็นตัว Casemate Soap Bubble นะครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันต่อเนื่องมาจาก iPhone นะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นแบบเดียวกันคือแบบเล่นกับแสงสีนะครับ มีการเปลี่ยนสีตามมุมมองนะครับ ตัวนี้พอมาเจอกับสีขาวๆของตัว AirPods สาม นะครับ มันจะให้ความแบบมุกๆนะครับ ก็คือแบบมีวิ้งวับเหมือนเอฟเฟกต์ฟองสบู่นะครับ แต่โทนรวมยังเป็นสีขาว จะดูน้อยๆ แต่มีลูกเล่นนะครับ ใครที่ไม่ชอบอะไรดูเยอะ แต่อยากได้สวยงามเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ค่อนข้างดีนะครับ เคสของ Casemate นะครับ จะเป็นแบบแยกชิ้นนะครับ ก็คือชิ้นบนตรงเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ต่อกับชิ้นล่างแล้ว บริเวณด้านบนตรงเนี้ยครับ เขาจะมีแปะสติกเกอร์เอาไว้นะครับ ให้มันแบบอยู่ติดแล้วก็ไม่หลุดออกมาง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีห่วง carabiner นะครับให้ไปคล้องนู่นคล้องนี่มาได้นะครับ ปุ่มกดของเขาเนี่ยก็คือจะมีแบบมีทำเป็นปุ่มมาให้กดได้แบบค่อนข้างดีเลยครับ ตามสไตล์ Casemate ครับสำหรับตัว Soap Bubble นะครับตัวเคสจะไม่ได้หนามากนะครับ ก็จะมีเพิ่มความหนามาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยจะยังใกล้เคียงกับ AirPods สาม ทั่วไปอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องการลอยหรือว่าการตกกระแทกเบาๆได้ครับตัวต่อมานะครับ Casemate Twinkle Stardust ครับ ใครเป็นแฟนคลับ Casemate จะคุ้นเคยกับลวดลายแบบนี้นะครับ มันเป็นตัวเดียวที่มันอยู่ในเคส Twinkle หรือ Twinkle Ombre นะครับ ตัวเนี้ยก็จะเป็น glitter นะครับ ตกแต่งสวยงามแวววาวแบบนี้เลยครับผม ตัวตกแต่งจะมีบริเวณด้านหน้าด้านหลังจะเป็นตัวใสนะครับ ตัวเนี้ยจะเหมือนกับของตัว Soap Bubble คือบริเวณด้านบนเนี่ยเขาจะมีติดสติกเกอร์นะครับ แล้วฝาบนจะเป็นแบบแยกชิ้น แต่ว่าพอมีติดสติกเกอร์เนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกมานะครับผม ตัวเคสนะครับก็จะมีในส่วนของตัวห่วงคล้องด้านข้างแบบนี้ให้เหมือนกันนะครับในเรื่องของความหนานะครับก็ตัวนี้มันจะหนาขึ้นระดับหนึ่งในบริเวณด้านหน้าเพราะว่าเขาต้องมีพื้นที่ไว้ให้ใส่ glitter อยู่นะครับตัวนี้ถ้าใครใช้เคส glitter อยู่แล้วอยากจะหาตัวเคส AirPods ไป match set นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Twinkle Galaxy Marble อะไรพวกนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว Casemate Tough Black นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนในซีรีส์พวก Casemate Tough Clear Tough Black นะครับจะแบบเป็นดีไซน์เรียบๆขนาดไม่หนามากนะครับดูมินิมอลนะครับผมก็สำหรับตัว Tough Black อ่ะจริงๆในซีรีส์เขาจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Tough Clear นะครับผมแต่ว่าของหมดไปแล้วครับไม่มีกระทั่งตัวอย่างนะครับแต่ว่าดีไซน์จะเหมือนกันแต่แตกต่างคือจะเปลี่ยนเป็นสีใสทั้งหมดเลยครับผม Tough Black นะครับตัวนี้จะมีโลโก้ Casemate แล้วก็ตัวเคสเนี่ยมันจะดูเรียบๆนะครับข้อแตกต่างจะมีอันนึงคือบริเวณฝาพับเนี่ยเขาจะมีลักษณะตรงนี้ครับที่เป็นตัวแบบยึดนะครับมันจะมีว่าตอนเปิดเนี่ยมันก็เหมือนว่ามันจะไม่ได้เปิดได้แบบเต็มที่ขนาดนั้นแต่กลับกันก็คือฝามันจะไม่มีการหลุดหายแล้วก็ไม่ต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะครับมันจะจับฝาเก็บไว้กับที่แบบนี้บริเวณด้านข้างนะครับก็จะมีห่วงคล้องดีไซน์คนละแบบนะครับเอาไปคล้องนู่นคล้องนี่ได้สะดวกนะครับแล้วก็ความหนาของตัวเคสเนี่ยก็คือจะไม่ได้หนามากนะครับตัวนี้กันกระแทกได้นิดหน่อยเน้นกันรอยรอบตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติเป็น Tough Clear ที่เป็นตัวใสก็คงจะเหมาะกับคนที่ใช้แบบ AirPods ทั่วไปอยากโชว์สี AirPods แต่ว่าถ้าเป็น Tough Black เนี่ยอาจจะเป็นสำหรับคนที่คุมธีมเคสเราเป็นสีดำอยู่แล้วอยากจะใส่อะไรที่มันดูลุคเป็นธีมเดียวกันก็แนะนำเลยครับตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว Casemate Series Rifle Paper นะครับตัวนี้จะเป็นลาย Garden Party Blue นะครับก็จะเป็นลวดลายดีไซน์เอกลักษณ์ตามสไตล์ Rifle Paper นะครับสังเกตดีๆพวกที่เป็นแบบสีทองนะครับเขาจะมีการทำเงาไว้ให้ด้วยนะครับทำให้ดูสวยพรีเมียมมากๆนะครับลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามเนี่ยจะมีทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลังนะครับใครใช้ Collection Rifle Paper อยู่แล้วหรือว่าอยากได้เคสลายสกรีนที่สวยมากๆงานคมเนี่ยตัวนี้แนะนำมากเลยนะครับสวยมากครับผมแล้วก็ห่วงกับเขามีจับเปลี่ยนสีให้เป็นสีทองให้มันเข้ากันอีกด้วยนะครับก็ในส่วนของตัวเคสนะครับบริเวณชิ้นด้านบนเนี่ยเขาจะมีแปะสติกเกอร์บริเวณนี้นะครับเพราะว่าตัวชิ้นมันเป็นแยกชิ้นแต่อย่างเงี้ยเวลาเปิดก็จะไม่หลุดนะครับแล้วก็ในส่วนของดีไซน์เนี่ยก็จะทรงรูปร่างของตัว AirPods ตามปกตินะครับความหนาของเขาเนี่ยคือจะไม่หนามากนะครับกันรอยกันกระแทกแบบเล็กน้อยได้นะครับผม ก็ตัวนี้เป็นเคส AirPods ที่สวยมากตัวหนึ่งเลยนะครับใครใช้แบบ iPhone Sierra Blue หรือว่าแบบใช้โทนเคสสีฟ้าอยู่แล้วอันนี้แนะนำเลยครับจะเข้าเซ็ตมากๆเลย อีกลายหนึ่งนะครับของซีรีส์ Rifle Paper นะครับตัวนี้เป็น Wildflower นะครับจะเป็นเคสที่เป็นโทนสีชมพูนะครับพื้นฐาน AirPods เป็นสีขาวอยู่แล้วพอเจอโทนแบบนี้ก็จะค่อนข้างสวยนะครับตรงนี้ถ้าสังเกตบริเวณเกสรพวกนี้ครับเขาจะมีการเติมเงาให้นะครับเพิ่มลูกเล่นนะครับความพรีเมียมนะครับเป็นเคสลายดอกไม้ตัวหนึ่งที่สกรีนงานสวยมากๆนะครับก็เป็นตัวเลือกเลยใครจัดเซต iPhone หรือว่าเป็นชอบสีชมพูอยู่แล้วนะครับตัวนี้น่าสนใจมากๆครับแบรนด์ต่อมานะครับจะเป็นของ Pelican นะครับจะเป็นรุ่น Protector ครับผมอันนี้จะมีตัวเดียวครับไปดูกันนะตัวต่อมานะครับเคสกันน้ำหนึ่งเดียวในวันนี้ Pelican Protector ครับตัวนี้มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับผม ก็คือตัวเนี้ยเวลาที่จะใช้กับ AirPods สาม นะครับเขาจะให้ใส่ลงไปแบบนี้ครับ สอดเข้าไปนะครับ ตัวเคสเขาจะฟิตมากเลยครับผม เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ในส่วนของตัว AirPods เนี่ยก็จะโดนแบบปิดแบบชิดสนิทเลยนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวจุกกันน้ำกันฝุ่นให้ด้วยนะครับ บริเวณด้านล่างแบบนี้นะครับ ตามมาตรฐานก็คือได้ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด น้ำสาดน้ำอะไรไม่เป็นไร แล้วเวลาจะใช้งานครับ เขาจะให้เราพับบริเวณด้านบนออกอย่างนี้ก่อนนะครับ ต้องเอายางออกนี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วถึงจะเปิดฝาออกมาได้นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ปิดฝาขึ้นไปปุ๊บ ปิดกลับเข้าไปลักษณะนี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห่วงคล้องนะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยยางมันมีความหนาระดับหนึ่งและเหนียวแน่นมากนะครับ ใช้กันรอยกันกระแทกได้ดีและกันน้ำได้ด้วยนะครับสำหรับ Pelican Protector ครับ แบรนด์ต่อไปเป็นของ Case Space นะครับ ตัวนี้เขาจะมีมาให้ สาม ลายด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะตัวแรกนะครับจะเป็นตัว Iridescent ครับของ Case Space ครับผม ตัวนี้จะเป็นเคสเล่นแสงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราปรับมุมมองเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสีไปตามมุมมองเล่นแสงระดับหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยจะมีความเข้มนะครับ โทนสีมันจะออกมาทางแบบสีม่วงน้ำเงินฟ้าเขียวอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าใครอ่ะชอบเคสเล่นแสงสีตัวนี้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่ดีเลยนะครับ ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้แบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับ Case Space New York นะครับ ตัวเคสนะครับ ความหนาเนี่ยก็คือจะระดับหนึ่งไม่ถึงกับหนามาก แต่ก็มีความหนาระดับหนึ่ง แล้วก็บริเวณชิ้นด้านบนนะครับ จะไม่ได้มีแบบติดสติกเกอร์เอาไว้นะครับ ก็เขาดีไซน์มาเนี่ยก็ถือว่าแน่นหนาระดับหนึ่งนะครับ เวลาเปิดฝาก็ไม่ได้ถึงกับหลุดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีแงะๆอะไรพวกเนี้ยก็จะออกง่ายระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ ส่วนชิ้นด้านล่างนะครับ เขาจะมีความเหนียวแน่นระดับหนึ่งนะครับ เวลาถอดเนี่ย อันนี้เราแนะนำให้ใช้พวกสายชาร์จนะครับ มาจิ้มแล้วดันขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีความแน่นระดับหนึ่ง อืมก็ก็ในส่วนของตัวสายคล้องนะครับ เขาจะมีทำมาขนาดเล็กๆ น่ารักนะครับ เหมาะกับสาวๆนะครับ ใครนะครับที่เป็นแฟนคลับเคสของ Case Space นะครับ หรือว่าหาเคสแบบสีสันสวยๆ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ เพิ่มเติมนิดนึงครับ เคสตัวนี้ชิ้นล่างจะค่อนข้างแน่นมาก ถ้าเรามองบริเวณมุมๆอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีลายน้ำขึ้นนะครับ หรือว่าบริเวณด้านเนี้ยครับ ก็จะมีตรงบริเวณเนี้ยจะขึ้นเป็นลายน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ด้วยว่าตัวเคสเป็นแบบ iridescent อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้แบบจับสังเกตจริงๆเนี่ยก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนมากครับ โดยรวมยังถือว่าสวยอยู่ครับ ตัวต่อมานะครับ ดีไซน์จะเหมือนกันแต่จะเป็นคนละลายจะเป็นตัว Glitter Sunset นะครับ คือจะเป็น Glitter สไตล์ Case Space นะครับ เขาจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆละเอียดนะครับ แล้วก็เล่นกับสีสันนะครับ ตัวเนี้ยก็จะแบบยาวไปตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังนะครับ มีการเล่นชื่อเขาบอก Sunset มันก็จะได้ให้อารมณ์แบบเป็นการเล่นระหว่างแบบสีชมพูเกลี่ยไล่มานะครับ เหมือนพระอาทิตย์ตกประมาณนี้ โลโก้แบรนด์จะอยู่ตรงนี้ครับ หัวคล้องเป็นแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ดีไซน์เคสที่เหลือก็จะเหมือนกันครับ ตรงนี้จะไม่ได้มีแปะสติกเกอร์เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเคสที่แบบค่อนข้างสวยนะครับ ก็จะเป็นเคสแบบตัวเลือกตัวหนึ่งเลยสำหรับคนที่ชอบ glitter นะครับ ตัวนี้ให้ glitter เต็มๆที่สวยงามมากครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือ Holly Choc Cream ครับผม ก็คือสีครีมเนี่ยน่าจะเป็นโทนสีของตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตที่ตัวดอกไม้ดีๆเนี่ยจะมีการแต่ง glitter ด้วยนะครับ ให้อารมณ์แบบดอกไม้สีอ่อนๆนะครับ นวลๆสวยงามนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยครับ ก็จะมีในส่วนของตัวตกแต่งดอกไม้ยาวไปถึงข้างบนเลยครับผม ดีไซน์เคสที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมีห่วงคล้องแล้วก็มีแบบความหนาที่ไม่มากนะครับ ฝาด้านบนไม่ได้มีติดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีความแน่นหนาระดับหนึ่งครับสำหรับตัว Holly Choc Cream นะครับ เป็นแบบเคส AirPods ลายดอกไม้อีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้แบบสีดอกไม้โทนชมพูดูอ่อนๆนะครับ ไปเข้าเซตกับตัวเคส iPhone ที่เราใช้ถ้าโทนสีใกล้เคียงกันหรือว่าเป็นเคสลายดอกไม้อยู่แล้ว จะเป็นเซตที่สวยงามน่ารักมากครับ แบรนด์ต่อไปเป็น Ringke ครับ มีให้ดู สอง แบบด้วยกันไปดูกันฮะตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว Ringke Onyx นะครับ ตัวนี้จริงๆของ Ringke ก็มีทำให้กับตัว iPhone อยู่นะครับ ก็ดีไซน์ก็จะมีการตกแต่งเหมือนเป็นตัว X นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสบริเวณนี้ครับทางด้านหลังและด้านหน้านะครับ มันจะมีความหยาบให้ feel ประมาณแบบอุปกรณ์เที่ยว outdoor ประมาณนี้ครับ และด้านข้างก็จะมีทำกันลื่นให้บริเวณนี้ ขอบด้านบนก็มีแปะสติกเกอร์มาให้นะครับ พอแปะเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีความแน่นหนา แล้วก็จะเป็นแบบแยกชิ้นนะครับ คือแยกชิ้นมันก็จะเปิดได้สุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วน carabiner นะครับเขาจะทำโทนสีเข้มๆให้เข้ากันมาด้วยนะครับ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่แบบดูแบบเท่ๆหน่อยนะครับ ดูแบบเป็น feel เที่ยวป่าอะไรประมาณนี้ outdoor นะครับ ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดถึง สอง สีเลยนะครับ ก็สามารถไปเลือกได้ตามชอบเลยครับ ตัวต่อมานะครับ ตัว Ringke Hinge Clear Case นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นเคสใสแบบโชว์ AirPods เต็มๆเลยนะครับ วัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกแข็ง พี ซี นะครับ ดังนั้นในเรื่องของการโชว์สี AirPods เนี่ยจะทำได้เต็มมากๆนะครับ แบบนี้เลยถ้าใครสลักไว้ก็จะเห็นด้วยนะครับ ก็ในส่วนของตัววัสดุที่เป็น พี ซี แบบเนี้ยก็จะขนาดไม่ค่อยหนานะครับ โชว์สีเครื่องดี แต่ว่าจะไม่ได้เน้นการกระแทกนะครับ จะเน้นการกันรอยเป็นหลักมากกว่า ตรงบริเวณฝาพับตรงเนี้ยเขาไม่ได้มีสติกเกอร์แปะนะครับ แต่ว่าเขามีในส่วนของตัวบานพับตรงนี้ครับ แล้วเวลามันเปิดเนี่ยก็ถือว่าเปิดได้ใกล้เคียงกับในส่วนของตัวเอ่อ AirPods เฉยๆเลยเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เขามีตรงห่วง carabiner มาให้ด้วยนะครับ คือในส่วนของห่วง carabiner เนี่ยจริงๆอ่ะเวลามันห้อยใช่ไหม มันจะขูดกับตัวเคสเป็นรอยขึ้นนะครับ อันนี้เราคงแนะนำว่าถ้าใครซื้อตัวนี้ไปใช้อ่ะ ถ้าไม่ติดใจเรื่องรอยก็คล้องไปนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้เคสใสอยู่สวยๆนะครับ ก็อาจจะเลือกที่จะไม่คล้องอาจจะดีกว่านะครับผมนี่ รุ่นต่อไปเป็นของโมชินะครับ จะมีแบบเดียวนะครับ รุ่น Pebble เดี๋ยวไปดูกันฮะ ตัวต่อมานะครับคือตัว Moshi Pebble นะครับ ตัวนี้นะครับจริงๆอ่ะเราอยากให้ดูจากนี่ก่อนเลยครับ ตอนเปิดมานี่ครับ ตัวดันโคงเขาเป็นกระดาษแบบตั้งใจทำอ่ะ ดูสิ เนี่ยถามว่าตอนจบได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปนั่น แต่ว่ามันเป็นความประทับใจตอนเปิดนะครับ ว่าแล้วก็ใส่ AirPods เข้ามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคือจริงๆตรงเนี้ยวัสดุเขาดีมากนะครับ ตามสไตล์โมชิอยู่แล้ว มันจะเป็นในส่วนของตัวซิลิโคนนะครับที่โทนสีสวยสัมผัสดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาทำมาเป็นแยกชิ้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าล็อกแน่นระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าไว้ใจได้อยู่ ดีไซน์ตรงนี้นะครับเขาจะทำเป็นแบบชิ้นแยกนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์มาก แล้วมีโลโก้แบรนด์ตรงนี้สวยมากครับ แล้วก็แล้วก็แถมสายมาในชุดด้วยนะครับ ตัวนี้ให้เรามาสามารถคล้องมือแบบนี้เอาไว้ได้นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะโมชิจะมีให้ซื้อสายอีกแบบหนึ่งเป็นตัว cross body ใครอยากจะไปคล้องตัวก็สามารถไปซื้อสายตัวนั้นได้ หรือว่าจะไป adapt ห้อยกับอื่นได้ ห่วงขนาดเล็กนะครับ กระทัดรัดมันดูกำลังดีนะครับ ใช้คำว่าในบรรดา detail ทั้งหมดของอันเนี่ยผ่านการดีไซน์มาทุกจุดจริงๆเลยครับผมของตัวโมชิเป็นเคส AirPods ที่งานสวยงามมากนะครับ ในเรื่องของความหนานะครับก็ไม่ได้หนามากนะครับ แล้วก็มีคุมโทนสีได้ดีนะครับ เดี๋ยวมี สาม สีเดี๋ยวหยิบให้ดูฮะอันนี้ครับผมตัวนี้คือทั้ง สาม สีของเขานะครับผมก็ถ้าสังเกตดีๆอ่ะสีของสายของมันนะครับจะ match กับตัวสีเคสด้วยนะครับรวมไปถึงเนี่ยครับผมบริเวณด้านข้างครับเขาจะดีไซน์สีของชิ้นซิลิโคนตรงเนี้ยให้เข้ากับสีตัวของตัวเคสอีกทีหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นเคส AirPods ที่สีสันสวยงามมากนะครับถ้าใครนะครับอยากได้เคส AirPods งานดีๆสีสวยๆนะครับและใช้เคสโมชิอยู่แล้วอีกด้วยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับแบรนด์ต่อไปเป็น Elago นะครับมีแบบให้เลือกเยอะมากใครอยากได้น่ารักดูแบรนด์นี้เลยไปดูกันฮะตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว Elago Leather นะครับตัวนี้จะเป็นหนังแท้ครับอารมณ์มันเหมือนกระเป๋าเล็กๆไหมฮะก็คือตัวนี้จริงๆอ่ะวิธีการเก็บเขาจะเป็นลักษณะของแบบหมุดตรงนี้นะครับเป็นหมุดที่เราสามารถแกะออกมาได้เหมือนกับกระเป๋าแบบนี้นี่เราค่อยมาเปิด AirPods ที่อยู่ข้างในนะครับถือว่ามีความสวยงามและมีสไตล์ของตัวเองนะครับตัวหนังของเขานะครับค่อนข้างสวยงามถือว่าดูดีเลยครับมีผิวสัมผัสที่ดีแล้วก็จริงๆอ่ะในส่วนของห่วงคล้องของเขาครับแตกต่างจากอันอื่นด้วยนะคือเขาไม่ได้ใช้ลักษณะของแบบการหนีบหรืออะไรพวกเนี้ยเขาใช้หมุนเนาะนี่นะครับแล้วค่อยไปคล้องแล้วค่อยหมุนกลับไปนะครับได้อารมณ์ที่แบบแตกต่างเลยนะครับใครนะครับอยากได้ลุคประมาณนี้แบบชอบ feel หนังนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีงานสวยมากครับจาก Elago ครับซึ่งนอกจากตัวสีน้ำตาลนะครับเขามีตัวนี้ครับมีสีดำมาให้เลือกอีกอันหนึ่งครับผมตัวต่อมานะครับจะเป็น Elago Silicone Hang นะครับก็คือตัวเนี้ยซิลิโคนของ Elago เป็นอะไรที่มีชื่อเสียงมากอยู่แล้วเพราะเขาเป็นเคสซิลิโคนที่สีสันสวยงามนะครับผิวสัมผัสดีสำหรับงานชุดของตัวที่เป็น AirPods ก็ยังสวยงามอยู่นะครับเขามีจุกปิดกันฝุ่นด้านล่างบริเวณนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวความหนาคือหนาไม่มากนะครับเน้นกันรอยกันกระแทกแบบเบาๆแบบนี้ครับผมสีสันของเขานะครับจะดูเรียบๆนวลๆสวยงามนะครับแล้วก็ มีตัวห่วง carabiner ที่สี match กันมาด้วยนะครับก็บริเวณด้านหลังตรงเนี้ยเขามีทำแบบบุ๋มเป็นปุ่มให้เราหาปุ่มได้ง่ายขึ้นนิดหนึ่งนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นเคสสีสันเรียบๆที่แบบสวยงามนะครับในเรื่องของการเปิดนะครับตรงเนี้ยเขาจะมีตัวยึดระหว่างฝาบนกับฝาล่างอยู่นะครับก็เวลาเปิดจริงๆเนี่ยเขาถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะเพราะว่าตรงนี้พับมาก็เปิดได้ค่อนข้างกว้างอยู่ครับผมรุ่นนี้นะครับจริงๆมีสีให้เลือกเยอะมากนะครับในมือผมเป็นสีชมพูนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำและจริงๆอ่ะถ้าไปดูในเว็บไซต์ของเราจะมีให้เลือกกว่าแปดสีเลยครับผมตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวไอศครีมนะครับเป็น signature ตัวหนึ่งของ Elago นะครับที่หลายคนชอบมากนะครับก็จะดีไซน์เหมือนเป็นไอติมจริงๆครับผมตัวนี้มีรอยกัดนะครับมีไม้ให้จับตรงนี้นะครับแล้วห่วงคล้องค่อยมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ดีไซน์ของเขานะครับ part ตรงเนี้ยจะเป็นแบบในส่วนของฝาพับที่เป็นชิ้นไอติมที่เปิดได้ขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆตรงเนี้ยเขาไม่ได้ทำเชื่อมกันถูกไหมครับแต่ว่าทางแบรนด์เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับให้เราติดเพื่อเพิ่มความแน่นหนาได้นะครับผมแล้วก็ตัวเคสจะมีความหนาระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งค่อนข้างจะมาการตกแต่งให้มันดูเหลี่ยมเหมือนเป็นไอติมมากกว่านะครับแต่ก็คงได้ในเรื่องของการป้องกันรอยกันกระแทกเสริมเข้ามาด้วยนะครับผม บริเวณด้านหลังนะครับเขายังลง detail มาให้เป็นรอยกัดแบบนี้ด้วยนะครับถ้าใครนะครับอยากได้เคส AirPods น่ารักน่ารักตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับตัวนี้นะครับจริงๆมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะครับอย่างตรงนี้ที่เราให้ดูนะครับก็จะเป็นไอติมรสมิ้นท์กับรสลาเวนเดอร์นะครับผมแล้วก็ยังมีอีกสองสีด้วยนะครับสามารถไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ครับตัวต่อมานะครับจะเป็นเคสรูปทรงเหมือนพีชครับผมคือเคส Elago ครับเขาจะไม่สนใจในเรื่องความหนาแล้วนะครับแต่เอาความน่ารักเป็นหลักเลยนะครับก็คือจริงๆเนี่ยถ้าเราดูแล้วมันจะใหญ่กว่า AirPods ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าความน่ารักก็กินขาดนะครับมีก้านมีใบมาให้ด้วยนะครับนี่บริเวณด้านหลังนะครับเว้ารอยอะไรพวกนี้ทำมาได้สวยงามน่ารักมากๆเลยนะครับผมตัวนี้เหมือนกันคือชิ้นบนก็เป็นตัวแยกชิ้นนะครับแต่ว่ามีสติกเกอร์ติดมาให้เพื่อความแน่นหนานะครับความหนาเขาหนาระดับหนึ่งอันนั้นในเรื่องการกระแทกเนี่ยก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งช่วยได้ดีเลยครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวห่วงคล้องด้านข้างให้แบบนี้นะครับผมถ้าใครนะครับอยากได้เคสน่ารักน่ารักสีสันโดดเด่นแบบนี้นะครับก็แนะนำตัวนี้ครับตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวแบบคลาสสิกของตัวแบบ Elago นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับคือดีไซน์เป็นเหมือนตัวเกมบอยนะครับใครเป็นแฟนคลับยุค เก้าสิบ นะครับน่าจะชอบมากเพราะว่า detail การออกแบบเขาทำดีมากนะครับในส่วนของปุ่มกดเนี่ยเขาจะมีการทำนูนนะครับให้อารมณ์ที่แบบดูดีมากเลยครับผมรวมไปถึงบริเวณด้านหลังนะครับในส่วนของตรงเนี้ยเขาทำเหมือนแบบเป็นตลับเกมแล้วมีโลโก้ Elago นะครับบริเวณด้านล่างมีจุกกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวเนี้ย detail งานเขาถือว่าทำมาสวยมากนะครับเป็นรุ่นที่มีคนบอกเลยว่าอยากซื้อ AirPods เพราะเคสตัวนี้เลยนะครับก็ในส่วนของตัวด้านบนนะครับตัวเนี้ยก็จะเป็นชิ้นยางแยกนะครับที่เปิดได้ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีตัวสติกเกอร์มาติดเพื่อความแน่นหนาให้ด้วยแล้วก็มีตัว carabiner ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นเคสตัวหนึ่งที่สวยงามและน่ารักมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจริงๆมีสามสีนะครับอย่างตรงนี้จะเป็นตัว สีเทานะครับ แล้วก็ตัวสีดำและจริงๆมีสี sand pink อีกสีหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปเลือกกันได้นะครับ บอกเลยว่าสวยมาก ตัวต่อมานะครับคือ Elago Clear Case นะครับ จะเป็นเคสใสของแบรนด์ Elago ที่งานค่อนข้างดีครับ ถือว่าดูดีเลยครับผม ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวเคสเขาอาจจะมีการทำ dot pattern มาให้ด้วยนะครับ ช่วยลดรอยน้ำนะครับ เป็นเคสที่แบบสามารถโชว์สี AirPods ได้สวยงามนะครับ ก็จะเป็นเคสที่ดูเรียบๆนะครับผม ตัวนี้จะมีห่วงคล้องมาให้ แล้วก็ตัวพลาสติกตัวนี้ทำแยกชิ้น มีสติกเกอร์ติดมาให้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มความแน่นหนามาให้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นอกจากตัวสีใสนะครับเขายังมีสี Lovely Pink กับตัว Neon Yellow นะครับ ตัวนี้สามารถไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Liquid Hybrid นะครับ ซึ่งถ้าดูเผินๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวซิลิโคนของ Elago มากครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีข้อแตกต่างกันนะครับ คือจากในตัววัสดุของมันนะครับ บริเวณข้างในของรุ่นเนี่ยจะเป็น พี ซี พลาสติกแข็งครับ และบริเวณด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นผิวของตัวซิลิโคนนะครับ ก็ช่วยเสริมในเรื่องของความแข็งแรงกับเรื่องของทรงของมันเนี่ยก็จะสวยกว่าเพราะมันจะไม่ย้วยนะครับ แต่ว่าผิวสัมผัสจะเป็นซิลิโคนเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับรุ่นเนี่ยจริงๆอ่ะจะมี Liquid Hybrid เฉยๆ กับ Liquid Hybrid with Hang อยู่ที่ว่าเราจะซื้อแบบมีตัวคล้องไปด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ดีไซน์นะครับตัวเนี้ยโดยรวมมันก็จะคล้ายกับตัวซิลิโคนครับต่างในเรื่องวัสดุ โทนสีจะเป็นมินิมอลสีสันที่สวยงามนะครับ แล้วก็หน้าตาแบบดูเรียบๆ ตามสไตล์ Elago ขนาดของมันจะไม่หนามากนะครับ แล้วก็บริเวณตัวแบบด้านบนตรงเนี้ยก็จะมีแบบสติกเกอร์ติดเพื่อความแน่นหนาให้ด้วย ก็ทำให้มันสามารถอาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกสำหรับใครอยากได้เรียบๆนะครับ แต่อยากได้วัสดุเป็น สอง แบบ แล้วก็เลือกระหว่างเอาแบบมีคล้องกับไม่มีคล้องครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว Elago Armor นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่แบบเน้นความหนานะครับ ช่วยให้เรื่องการกระแทกดีขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าเปิดดูข้างในนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าซิลิโคนเขามาเนี่ยให้มามีความหนาค่อนข้างมากนะครับ ตรงนี้จะเป็น detail ที่เขาทำเป็นลักษณะของ grid นะครับ ก็ทำให้จับเนี่ยลื่นมือน้อยลงด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของความสวยงามด้วยนะครับ ขีดเส้นเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมี carabiner ให้มาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับยางชิ้นบนจะเป็นคนละชิ้นแต่มีสติกเกอร์แปะมาให้นะครับ ก็เป็นเคสที่แบบสีสันสวยๆนะครับ และสามารถกันกระแทกได้กันรอยได้นะครับสำหรับรุ่นนี้มีมาให้เลือก สาม สีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี black สี stone และจริงๆมีสี dark gray อีกสีหนึ่งครับ แบรนด์ต่อไปเป็นของ Amazing Thing นะครับ มีให้เลือก สี่ แบบครับ ไปดูกันนะ ตัวต่อมานะครับคือตัว Amazing Thing Quartz นะครับ ตัวเนี้ยถ้าเกิดมองให้ดีๆนะครับ เราจะเห็นแบบเขาตกแต่งด้วย glitter จะมีระยิบระยับตามผิวของเขานะครับ ก็ตัวเนี้ยจะเป็นรุ่น Sparkle ของตัว Quartz ครับ มันก็จะมีความสวยระยิบระยับนิดนึงนะครับ ของตัวเคสเขาเนี่ยมองเข้าไปก็จะเห็นจุดเล็กๆด้วยนะครับ เขาเอาไว้ลดรอยน้ำนะครับตัวนี้ ตัวเคสนะครับจริงๆก็โชว์สีเครื่องได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ รวมไปถึงทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มกดตรงนี้ให้ช่วยในการสัมผัสขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของตัวฝานะครับเขาจะไม่ได้มีสติกเกอร์แปะนะครับ ใช้เป็นการสวมเข้าไปเลย ก็ถือว่าแน่นหนาระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้แงะจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับหลุด แต่ก็ไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะมี carabiner แถมมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ เคสของตัว Amazing Thing นะครับจะมี Anti Microbial นะครับช่วยลดการสะสมแบคทีเรียบนตัวเคสให้ด้วยครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับนอกจากตัว Sparkle นะครับถ้าใครอยากได้แบบใสธรรมดาเขาก็จะมีด้วยนะครับซึ่งก็จะมี dot pattern เล็กๆนะครับช่วยลดรอยน้ำเหมือนกันครับผมตัวต่อมานะครับจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Adamas นะครับตัวนี้จะเป็นตัวใสเหมือนกันนะครับก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจริงๆอ่ะในเรื่องของตัว dot pattern ตัวนี้เขาก็จะมีนะเป็นจุดเล็กๆเหมือนเป็น signature ของแบรนด์นี้นะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับเขาจะมีการเน้นความหนาเพิ่มขึ้นมา มีการเน้นมุมเน้นเหลี่ยมนะครับ ตัวเนี้ยก็จะกันกระแทกได้ดีขึ้นกว่าตัวก่อนหน้านี้ ก็ถ้าเรามาดูในเรื่องความหนาก็จะสังเกตว่าเคสเนี่ยมันหนาขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในบริเวณเหลี่ยมตรงนี้นะครับในบริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีเรื่องของเหลี่ยมเหมือนกัน แล้วก็เน้นโชว์สีเครื่องนะครับ แล้วก็มีแถม carabiner ให้นะครับ ตัวยางก็จะเป็นแบบแยกชิ้นนะครับ ก็ถ้าเทียบแล้วจริงๆ ตัวนี้น่าจะแบบติดแน่นกว่ารุ่นที่แล้วระดับหนึ่งเลยครับผม ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับเขามีมาให้ สอง สีด้วยกันก็คือ clear กับตัว clear black นะครับผมก็สามารถไปเลือกใช้กันได้ครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว Out Tray นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบทึบแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเขาจะมีการเน้นความหนาค่อนข้างเยอะนะครับนี่เปิดให้ดูข้างในนะครับ คือบริเวณขอบด้านข้างอย่างเงี้ยก็จะมีการเพิ่มความหนาเข้ามาแต่ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะครับ มีการเน้นมุมบนล่างพวกนี้ก็ทำให้นอกจากกันรอยแล้วก็ช่วยกันกระแทกได้ดีขึ้นนะครับ บริเวณด้านหลังประมาณนี้แล้วก็มีการดีไซน์ปุ่มเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแถม carabiner มาด้วยนะครับ ชิ้นยางเป็นคนละชิ้นนะครับ ดีไซน์ Amazing Thing คล้ายกันทุกตัวดังนั้นตอนเปิดอ่ะก็จะเปิดได้แบบค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะพลิกแกะก็ถือว่าแน่นหนาไว้ใจได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนอกเหนือจากสีนี้นะครับเขาจะมีมาให้อีก สอง สีคือสีดำกับสีแดงนะครับ สามารถไปดูที่เว็บไซต์ของเรากันได้ครับ แล้วถ้ารู้สึกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับมันดูถึกเกินไปนะครับ ตัวนี้คือซีรีส์ Smoothie นะครับ ก็จะเป็นตัวซิลิโคนเรียบๆเนียนๆมินิมอลนะครับจากตัว Amazing Thing นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็คือความหนาเนี่ยมันก็จะไม่มากนะครับ เน้นในส่วนการลอยหรือการแบบตกกระแทกแบบเบาๆนะครับ ดีไซน์ตรงนี้จะไม่เห็นปุ่มแล้วนะครับ ต้องแบบใช้สัมผัสกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีแถม carabiner นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีโทนเรียบๆนะครับสำหรับใครใช้เคสเรียบๆก็จะเอาไป match กันได้นะครับ ในส่วนของตัวฝาพับนะครับของเขาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการแยกชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความแน่นหนาเนี่ย แต่ว่าในเรื่องของความแน่นหนาก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แม้จะไม่ได้แบบมีสติ๊กเกอร์ติดแต่ก็ไม่ได้หลุดง่ายนะครับ นอกจากสีชมพูที่เราให้ดูไปนะครับ จริงๆเขายังมีสีดำสีเขียว แล้วก็มีสี sky blue กับสี gray ด้วยนะครับ อันนี้ไปดูกันที่เว็บไซต์ของเราได้สามารถเลือกสีที่ชอบได้เลยครับ แบรนด์ต่อไปนะครับมี ยู เอ จี กับ U นะครับ มีให้เลือก สอง แบบไปดูกันฮะ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว ยู เอ จี Silicone Case นะครับผมก็ตัวนี้นะครับจริงๆเป็นเคส AirPods ตัวหนึ่งที่แบบขนาดใหญ่มากเลยนะครับลุคของเขานะครับจริงๆจะค่อนข้างถอดไปทางแบบของ Civilian นะครับผมจะมีความเรียบมีโลโก้ มีการทำเหลี่ยมที่เป็นสไตล์ของ ยู เอ จี นะครับเคสตัวนี้ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ มีความหนาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มความหนาบริเวณด้านล่างกับด้านบนขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาพับคือไม่ได้แยกชิ้น จะมีชิ้นตรงเนี้ยที่แบบเป็นตัวเชื่อมกันเวลาเปิดเนี่ยก็จะไม่ได้เปิดได้สุดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ครับ และตัวนี้ก็มี carabiner ทำเหลี่ยมแบบเท่ๆเข้ากับ ยู เอ จี นะครับ ตัวเนี้ยถ้าใครเป็นสาวก ยู เอ จี ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งของเคสที่เราหาไปใส่ AirPods ได้นะครับ เขามีมาให้ สอง สีด้วยกันนะครับ ก็คือในส่วนของตัวสีดำกับสีเขียวแบบนี้นะครับผมซึ่งบริเวณด้านล่างนะครับ เขาจะมีจุกกันฝุ่นนะครับ ที่ทำมาเป็นสีส้มให้มัน match กันอีกด้วยครับผม ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว U dot นะครับจะเป็นตัวแบรนด์ลูก ยู เอ จี ที่จะเน้นความมินิมอลนะครับ ตัวเคส AirPods เขาก็เหมือนกันครับ ก็จะเน้นมินิมอลมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมีจุดเล็กๆนะครับเป็นซิลิโคนนะครับ ให้ผิวสัมผัสดี แล้วก็มีความน่ารักความเรียบง่ายระดับหนึ่งเลยครับผม อันนี้ดีไซน์ของเขาอะครับ บริเวณการเปิดก็จะเป็นเหมือนกันคือ มีบานพับบริเวณด้านหลังก็จะไม่ได้ถึงกับเปิดสุดขนาดนั้นแต่ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ ตัวเคสนะครับจะไม่หนาเหมือนของตัว ยู เอ จี นะครับจะมีความบางระดับหนึ่งแล้วก็เป็นผิวยางซิลิโคนนะครับกันกระแทกแบบเบาๆได้แล้วก็กันรอยนิดหน่อย แล้วก็มีตัว carabiner มาให้ด้วยครับสำหรับตัว U dot นะครับนอกจากสีชมพูที่ผมถืออยู่นะครับจริงๆยังมีอีกหลายสีให้เลือกเลยนะครับผมก็ไปชมกันที่เว็บไซต์ของเราได้มีให้เลือกทุกสีเลยครับแบรนด์ต่อไปนะครับแบรนด์สกินามะครับมีให้เลือกสองแบบไปดูกันนะตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวสกินามะนะครับตัวรุ่นคินโซคุนะครับตัวนี้นะครับจริงๆอ่ะก็คือจะเป็นแบบโปร่งแสงนะครับผิวเขาก็จะมีความ matte นะครับจะมีอารมณ์ด้านๆนะครับดูขุ่นๆระดับหนึ่งนะครับทั้งบริเวณหน้ากับหลังนะครับแล้วก็มีโลโก้สกินามะตรงนี้นะครับก็เคสตัวนี้นะครับจริงๆอ่ะจะมีความหนาระดับหนึ่งเลยนะครับที่เขาเสริมมาให้ค่อนข้างเยอะรวมไปถึงมีโครงเพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ก็ช่วย save ในเรื่องของการกันกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว carabiner นะครับนี่มีลงโลโก้สกินามะมาให้ด้วยนะครับก็เป็นแบบตัวเลือกตรงนึงที่แบบเป็นเคสที่มีความเท่นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องการรอยกันกระแทกได้ดีนะครับในส่วนของฝาพับนะครับจริงๆเขาทำมาแยกชิ้นนะครับแต่ว่ามันใส่แล้วฟิตแบบค่อนข้างดีครับผมก็ตอนเปิดก็ค่อนข้างสบายและการหลุดนะครับก็ถือว่ายากครับตัวนี้สามารถใส่แล้วไว้ใจได้เลยครับผมตัวนี้นะครับจะมีเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของปุ่มกดนะครับเขาจะมีการเว้นแบบนี้ให้เราสามารถกดได้นะครับปุ่มก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับเขาจะมีมาให้สองสีด้วยกันนะครับคือสีดำในมือผมกับตัวสีใสตัวนี้ครับผมก็จะเป็นลักษณะของสีโทนขุ่นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดสองสีนี้ครับ carabiner เขาจะให้มาคนละสีเหมือนกันครับตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวสกินามะนะครับคิราเมคุนะครับตัวเนี้ยจะเป็นแบบโฮโลแกรมนะครับก็คือจะเป็นการเล่นสี ยู วี นะครับสังเกตว่าโทนสีเขาจะออกอมม่วงฟ้าฟ้าน้ำเงินประมาณนี้ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นสีทั้งด้านหน้าด้านหลังก็จะมีการตกแต่งลวดลายตามสไตล์สกินามะนะครับแล้วก็มีโลโก้บริเวณนี้นะครับตัวนี้จริงๆเขามีซีรีส์ที่เป็นตัวเคส iPhone อยู่ด้วยนะครับก็สำหรับรุ่นนี้นะครับความหนาก็จะไม่มากครับผมก็จะเน้นในเรื่องการลอยหรือตกกระแทกแบบ เบาๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของห่วงคล้องมาให้นะครับ เป็นห่วงเล็กแบบนี้นะครับ ใครนะครับชอบแบบเล่นสีนะครับ หรือว่าแบบเป็นสาย street ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยครับ และแบรนด์สุดท้ายนะครับ Swiss Easy มีให้เลือก สอง แบบไปดูกันนะตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว Swiss Easy Skin นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเคสแบบผิวยางนะครับ แบบเรียบๆเลยนะครับ ผมก็จะแบบเน้นความเรียบง่ายนะครับ มีโลโก้ Swiss Easy ด้านหลังแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยเขามีห่วงคล้องมาให้แต่ว่าตัวแบรนด์เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ ให้ไปหาห่วงคล้องกันเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางตรงนี้เขาทำเป็นแยกชิ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของชิ้นบนก็ถือว่าเหนียวระดับหนึ่งนะครับ ใส่แล้วก็ถือว่ามั่นใจได้นะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยก็ไม่มากนะครับ เน้นในส่วนของการกันรอยพวกนี้มากกว่า ก็สำหรับตัวรุ่น Skin นะครับ จริงๆอ่ะมีมาให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็สามารถไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้อีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ชอบเคสแบบ budget หน้าตาเรียบๆนะครับ เน้นใส่กันรอยเฉยๆครับ ตัวต่อมานะครับคือ Swiss Easy Odyssey นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่ต่อมาจาก iPhone นะครับ ก็จะมีการเก็บองค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งมุมนะครับ หรือว่าพวกเส้นขีดพวกนี้นะครับ ดึงมาด้วยนะครับ จะเป็นเคสที่มันแบบดูบึกบึนนะครับ คือตัวนี้จริงๆเขาจะมีเหมือนแบบการเน้นมุมเน้นบริเวณพวกเนี่ยในการซับมากขึ้น แต่ว่าตัวเคสจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีความหนาขนาดนั้น จะมีหนาขึ้นแค่บางส่วนบริเวณขอบด้านข้างแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ในส่วนของตัวชิ้นยางอ่ะเขาทำเป็นชิ้นแยกนะครับ แต่ว่ามันมีความแข็งนะครับ คือใส่แล้วแบบค่อนข้างกระชับอยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็มีการทำแบบ carabiner ด้านข้างแบบนี้ด้วยตัวนี้จะแถมมาให้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครอยากได้เคสแบบเท่ๆ ดูบึกบึนนะครับ ช่วยกันรอยกันกระแทกได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สรุปรีวิวไปทั้งหมด สามสิบ รุ่นนะครับผม คือจริงๆอ่ะสำหรับพวก AirPods อ่ะซื้อเคสมันจะไม่ค่อยมีแบบเรื่องฟีเจอร์อะไรมากมายครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตกแล้วพังอะไรพวกนี้ แล้วก็ไม่ได้ตกบ่อยอยู่แล้วด้วยนะครับ อันนั้นส่วนใหญ่ที่จะซื้อกันอ่ะก็ดูในเรื่องของดีไซน์หน้าตาความสวยงามเป็นหลักว่าแบบไหนที่เราชอบนะครับ ซึ่งในรีวิวเนี่ยเราก็มีมาให้ดูกันชัดๆไปแล้ว ก็หวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจซื้อเคสที่ชอบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกได้แล้วว่าชอบแบบไหนและอยากซื้อขึ้นมานะครับ ต้องไปที่นี่เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า ดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ